CRV ตัวท็อปที่สุดรถปี 19 เลยนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา วันนี้มี CRV เครื่องดีเซลนะฮะมาจัดให้เพื่อนๆอีกหนึ่งลำนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ ก็บอกให้เลยว่าก่อนพระอาทิตย์ตกดินวันนี้นะครับ ยามเย็นนะฮะเรามีรถสวยๆ CRV ตัวท็อปที่สุดรถปี 19 เลยนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะครับ 1.6 เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะฮะตัว EL ตัวท็อปนะครับขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel drive นะครับ สีเทาสวยมากนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเพิ่งล้างเสร็จตะกี้นี่เองนะครับหมาดๆนะฮะ ก็คันนี้นะฮะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเป็นรถรุ่นน้องผมเองนะครับเพื่อนๆครับนะฮะนะครับ แล้วก็บอกให้เลยว่ารถเลขไมล์เพียงแค่นะครับ เลขไมล์เพียงแค่นะครับ 148,000 โล 148,000 โลนะครับ รถคันนี้นะบอกให้เลยว่ารถเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง แล้วก็เป็นรถ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับปี 19 เลขไมล์148,000ถัวเฉลี่ยแล้วนะครับ 1 ปีนะฮะวิ่งนะครับ 29,000 โล 1 ปีวิ่ง 29,000 โลเท่านั้นเองนะครับ book service ครบเอกสารครบคู่มือครบเลยนะครับ กับเจ้า Honda CR-V ดีเซล ขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel drive นะครับ สวยหล่อนะครับ ขับดีอึดถึกทนนะครับ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับ ราคาป้ายแดงแพงชิบเป๋งเลยเพื่อนๆฮะหมุนเลยหมุนเลย ราคาป้ายแดงแพงมากๆเลยนะฮะ ป้ายแดงนี่1.7 ล้านเลยนะฮะ1,699,000 บาทนะครับ เกือบ1.7 ล้านแต่1.7 ล้านแล้วกันนะเพื่อนๆครับ วันนี้ราคาหล่นมามหาศาลเลยเพื่อนๆไม่น่าเชื่อเลยนะฮะ หายไปเป็นล้านนะฮะ เหลือเพียงแค่ 759,000 บาท อยากได้มาไปนะฮะ 759 เพื่อนๆฮะ 759 นะครับเพื่อนๆครับ ผ่อนเดือนละผ่อน 84 งวดนะ เดือนละประมาณ 12,300 บาท 12,300 บาทนะครับ book ครบเอกสารครบคู่มือครบกุญแจเข้ากุญแจครบ 2 ชุดนะเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยสีฟ้านะครับเพื่อนๆครบทุกอย่างเลยครับ รถที่นี่ออกใบการันตีให้คุณทุกคันเลยนะฮะเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะครับ ว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอนได้ ไม่มีสวมซากสวมทะเบียนนะครับ ไม่มีซี้ซั้วอย่างแน่นอนนะครับ ซื้อรถมือสองนะครับ ท่านสบายใจได้อย่างแน่นอนนะครับ ซื้อบ้านดูโฉนดที่ดินซื้อรถดูเล่มทะเบียนตัวจริง เรามีเล่มทะเบียนตัวจริง สีฟ้าให้คุณทุกคันเลยนะครับ ให้คุณสบายใจปลอดภัย 100%นะครับนะเล่มจริงเอกสารจริงอยู่นี่เลยนะครับเพื่อนๆครับครับท่านจะได้มาตรวจสอบดูเลยว่า เลขเครื่องเท่าไหร่ เลขตัวถังเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ รถกี่มืออะไรอย่างนี้นะท่านจะได้สบายใจนะครับอันนี้ไปดูภายในกันดีกว่านะครับเพื่อนๆครับภายในของเขาเป็นอย่างไรบ้างเพื่อนๆฮะนะครับ เลขไมล์นะ 148,000 โล เลขไมล์148,000 กิโลนะฮะพวงมาลัย multifunction cruise control ครบถ้วนทุกอย่างครบถ้วนหมดเลยนะครับ อะไรนะ ราคานะฮะ 759,000 บาท ป้ายแดง1,700,000 บาท เครื่องยนต์ดีเซลนะย้ำนะฮะเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเพื่อนๆครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะเราไลฟ์สดอยู่ที่ช่อง Chawalit Car นะครับ ถามหลายๆคนถามว่าเราอยู่ที่ไหนเราอยู่ถนนบรมราชชนนีนะฮะอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายาเพื่อนๆฮะ รถสวยสภาพดีไมล์น้อยๆนะฮะคุณภาพเกรด A เลขไมล์แท้ๆนะครับ เพื่อนๆมาอยู่กับเราได้เลยนะครับ ที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ รถสภาพดีเกรด A นะครับเพื่อนๆครับนะฮะ บอกให้เลยว่าถ่ายเลขไมล์นิดนึงนะเลขไมล์นะฮะ148,000 กิโลแท้ๆเลยครับเพื่อนๆครับนะฮะ รถสวยคุณภาพดีเกรด A นะครับเพื่อนครับ มีจอครบนะ cruise control ครบเอกสารครบคู่มือครบทุกอย่างครบถ้วนเลยนะครับ กับเจ้า Honda CR-V โฉมปัจจุบันนะครับเพื่อนๆครับโฉมปัจจุบันนะเพื่อนๆฮะโฉมปัจจุบันเลยนะฮะเพื่อนๆฮะสวยงามมากนะฮะพวงมาลัย multifunction cruise control ครบถ้วนเบาะได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะเพื่อนๆฮะนะครับ สวยงามมากนะฮะ นะครับ มาดูด้านหลังกันต่อเลยนะฮะนะครับเพื่อนๆฮะ มาดูด้านหลังกันต่อดีกว่านะครับ กับเจ้า Honda CR-V นะฮะตัวดีเซลคันนี้นะฮะบอกให้เลยว่าคุ้มค่านะกับการที่ท่านจ่ายกับสิ่งที่ท่านได้รับไปเนาะเพราะป้ายแดงราคาอยู่บนฟ้าเลยเพื่อนฮะแต่วันนี้มันหล่นลงมานะเพื่อนครับเหลือเพียงแค่ 759,000 บาทนะครับ กับฝาท้ายไฟฟ้านะครับ โอ้โหคุ้มค่าจริงๆนะเพื่อนครับ คือรถอย่างนี้นะฮะใช้เงินเป็นนะฮะกับเศรษฐกิจอย่างนี้นะเพื่อนๆครับ ท่านมาจะได้สบายใจเลยเพื่อนๆฮะนะครับ รถสวยๆเลขไมล์น้อยๆสภาพดีๆนะฮะนะครับนะฮะ นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ กับรถที่ออกแบบมานะฮะนะครับ ให้ท่านเป็นเจ้าของเป็นรถครอบครัวเลยนะครับเพื่อนๆครับ เป็นรถครอบครัวนะเพื่อนๆครับ สวยงามจริงๆนะฮะนะครับ ครับ ครับครับ โอเค ไปดูข้างด้านหน้ากันดีกว่านะครับเพื่อนเพื่อนครับ รถสวยมากเลยนะฮะห้องเครื่องสวย ภายในภายนอกสวยสวยหมดเลยนะเพื่อนๆครับ ให้ท่านสบายใจปลอดภัย 100%นะกับ การเลือกสรรรถยนต์มือสองสักคันหนึ่งนะฮะซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายด้านขวาเดิมหมดเพื่อนๆฮะสวยงามมากนะฮะ นะครับเพื่อนๆฮะซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายก็สวยนะฮะเพื่อนๆฮะนะฮะโอ้โหคานหน้าต่างๆนะฮะสวยงามจริงๆฟังเสียงเครื่องกันหน่อย เสียงเครื่องก็โคตรเพราะเลยนะครับเพื่อนครับนะฮะเอานะพอแล้วครับเพื่อนๆฮะนะฮะใครสนใจมาลองขับได้เลยนะฮะนะครับรถคันนี้ราคาไม่แพงจริงๆนะเพื่อนๆครับป้ายแดงมันสุดจะเอื้อมมือคว้าเลยฮะ1.7 ล้าน วันนี้หายไปเป็นล้านเลยเหลือ 759,000 บาทผ่อนเดือนละ 12,300 บาทนะครับมีเงินเดือนประมาณ 27,000 27,000มาออกรถที่นี่ได้เลยนะครับ มีเงินเดือน 27,000 28,000 ซื้อคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับราคานี้ 759,000 ไม่ต้องเสียแวต 7% นะฮะซื้อเงินสดซื้อได้เลยนะฮะ 759,000 ไม่ต้องเสียแวต 7% นะฮะนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมลองขับให้ดูนะครับว่าขับดีไหมอะไรไหมนะครับ เทสให้ท่านดูเลยว่ารถมันขับดีไหมเพื่อนๆฮะ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์เพียงแค่ 1,600 ซีซี นะครับขับเคลื่อน4ล้อโอ้โหขับดีมากๆเพื่อนๆฮะ ครับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบ CRV นะฮะสมัยก่อนนะฮะปี 19 รถคันนี้ปี 19 สมัยก่อนนะฮะราคาเอื้อมไม่ถึงนะเกือบ2ล้าน 1.7 ล้าน 7 วันนี้มันลงมาแบบแทบ เท้านั่นแล้วนะฮะแทบพื้นแล้วนะเพื่อนๆครับเหลือเพียงแค่นะฮะเพื่อนๆฮะ 759,000 บาทกับค่าตัวเขากับสมรรถนะเขากับหน้าตาหล่อๆอย่างนี้นะครับผมว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่ท่านจ่ายไป กับสิ่งที่ท่านได้รับไปนะฮะเพื่อนๆครับเลี้ยวก็ไม่ดังนะขับก็ดีแอร์ก็เย็นเพลงก็เพราะนะครับเพื่อนๆครับทุกอย่าง perfect หมดเลยนะฮะนะครับ แล้วก็ซื้อที่เราเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณ 100% หากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอใหม่ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม่แท้โอน ไม่ได้สวมซากสวมทะเบียนนะครับเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณ 100% นะครับเพื่อนๆครับให้เพื่อนๆสบายใจเลยนะเพื่อนๆฮะซื้อที่นี่ มีเล่มจริงเอกสารจริงทุกคันนะฮะนะครับให้ท่านปลอดภัยเลยนะครับเพื่อนๆครับนะวันนี้มีหนึ่งลำดีๆนะครับ CRV โฉมใหม่ๆหล่อๆแบบนี้ ย้ำนะเครื่องยนต์ดีเซลซื้อคันนี้ไปแล้วเนี่ยโคตรประหยัดน้ำมันเลยและอึดถึกทนนะครับ ที่สำคัญเป็นรถ SUV ที่น่าใช้มากๆเลยนะครับได้ฝาท้ายไฟฟ้าได้ขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel drive ได้ราคาตกเป็นล้านๆนะฮะได้ สภาพรถดีๆอย่างนี้ออกใบรับประกันให้คุณทุกคันเลยนะครับแต่โชว์รูมเรามีที่ตั้งอย่างชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับแล้วอย่าลืมนะฮะสโลแกนของเรานะครับเพื่อนๆครับ ดูรถได้เป็นสามารถซื้อรถกับผมได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่า 30 ปีเราซื้อขายรถมากว่า 30,000 คันและเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือ 2 อย่างแท้จริงให้เพื่อนๆปลอดภัยแบบ 360 องศาเลยกับ Honda CR-V ซื้อในโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตช่อง CHAWALIT Car นะฮะเป็นโชว์รูมมาตรฐานทันสมัยนะครับให้เพื่อนๆปลอดภัยมั่นใจ 100% รถที่นี่มีใบรับประกันทุกคันรับประกันราคาซื้อคืนทุกคันเลยให้เพื่อนๆปลอดภัยมั่นใจ 100% ฝาก CR-V ไว้อีกหนึ่งคันวันนี้คลิปนี้นะครับ ก่อน จะพระอาทิตย์จะตกดินนะครับเพื่อนๆครับสวยหล่อเท่มากๆเลยนะฮะน่าใช้ 759,000 บาทเองนะฮะคุ้มค่าผ่อนเดือนละ 12,300 กว่าบาทนะครับ84 งวดนะครับซื้อไปเลยนะรถมือเดียวเองนะฮะเล่มทะเบียนครบเอกสารครบคู่มือครบนะครับ กุญแจครบ ยางก็ไม่ต้องเปลี่ยนยางปี 22 เลยขับโคตรดีเลย bye bye นะฮะใครสนใจรีบทักมาเลยนะผมว่าไม่ช้าแน่ๆเลยเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีดีเซลนะฮะไม่ช้าแน่ๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ